เรา วันนี้จะมาสอนเรื่องการจัดทำงบทรัพย์สินนะคะ การจัดทำงบทรัพย์สินบางท่าน อาจจะกำลังงงๆ เพราะว่า มันเปลี่ยนแปลงหน้าตาไปเยอะ มันไม่ได้จัดทำอยู่ที่เดิมแล้วนะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากจัดทำงบทรัพย์สิน ที่ปุ่มเพิ่งเปิดให้เมื่อวานนี้นะคะ ให้ท่านมาที่ ระบบบัญชี มาที่ทะเบียนทรัพย์สิน แล้วก็มาตรง จัดทำฐานข้อมูลทรัพย์สินนะคะ ระบบบัญชีทะเบียนทรัพย์สิน แล้วก็จัดทำฐานข้อมูลทรัพย์สิน เข้ามาในเมนูนี้นะคะ ระบบบัญชี ทะเบียนทรัพย์สิน แล้วก็จัดทำฐานข้อมูลทรัพย์สิน พอท่านเข้ามาท่านก็จะเจอหน้าจอเหมือนที่ท่านดาวน์โหลด จัดทำเพิ่มฐานนะคะ กับแก้ไขฐานข้อมูลนะคะ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นการคำนวณค่าเสื่อมราคาประเภททรัพย์สิน ชนิดทรัพย์สินนะคะ ท่านต้องเลือกทั้ง3ช่องนี้ ทั้งหมด ทั้งหมดนะคะ ชนิดทรัพย์สินก็ทั้งหมด เลือกเสร็จ คลิกดาวน์โหลดข้อมูลเพื่อแก้ไขฐานข้อมูลทรัพย์สิน ท่านก็จะได้ไฟล์ Excel ขึ้นมานะคะ หน้าตาของไฟล์ Excel จะไม่เหมือนเดิม ก็คือ ในระบบจะนำมารวมกันระหว่าง ข้อมูลการเพิ่ม รายการสินทรัพย์ แล้วก็ จะมีงบทรัพย์สินพ่วงมาด้วย นะคะ งบทรัพย์สินก็คือ จากที่เราเคยไปดาวน์โหลดอยู่ตรงไฟล์งบทรัพย์สินมันก็จะพ่วงมาในไฟล์ Excel ตัวนี้ ด้วย ให้ท่านมาจัดทำ รายละเอียดของงบทรัพย์สิน ตรงเมนูนี้เลยนะคะ ก็คือ ตัวไหนที่จะให้แสดงในงบทรัพย์สินก็เลือกแสดง ตัวไหนไม่ให้แสดงในงบทรัพย์สินก็เลือกไม่แสดง แล้วก็ดูมูลค่าทรัพย์สินสำหรับการจัดทำงบทรัพย์สินนะคะ อันนี้ก็คือราคาทุนที่เราได้มา ส่วนช่องแหล่งที่มาของทรัพย์สิน ถ้าท่านไม่ใส่ช่องนี้ท่านจะไม่สามารถจัดทำงบทรัพย์สินได้ ให้ท่านมาใส่ช่องนี้ด้วยนะคะ ว่าทรัพย์สินที่ท่านได้มาได้มาจากเงินรายได้ เงินสะสม เงินทุนสำรอง เงินสะสม เงินกู้ เงินที่มีผู้อุทิศให้ หรือได้มาจากการรับโอนนะคะ ตรงนี้ใส่ข้อมูล แต่ละช่องตรงนี้ได้มาเท่าไหร่ ราคาที่ลงในแหล่งที่มาของทรัพย์สินก็คือนำมาใส่ให้ตรงช่องโดยเอาจำนวนเงินมาใส่ เมื่อรวมแล้วสมมติว่าทรัพย์สินท่านอาจจะได้มาทั้งจากเงินรายได้และเงินสะสม ท่านก็ใส่ช่องเงินรายได้กี่บาท เงินสะสมกี่บาท แต่ยอดรวมทั้งหมด เมื่อรวมแล้วจะเท่ากันกับมูลค่าทรัพย์สินสำหรับการจัดทำงบทรัพย์สิน ใส่เข้าไปทุกช่องนะคะ ส่วนงบที่เคยจัดทำเคยผ่านการจัดทำงบทรัพย์สินมาแล้ว เช่นสินทรัพย์ที่เราลงไปตั้งแต่ปี 60 61 62 และมีการจัดทำงบทรัพย์สิน ผ่านการจัดทำงบทรัพย์สินมาแล้ว ข้างหน้ามันจะขึ้นคำว่าแสดงโดยอัตโนมัตินะคะ แต่สำหรับทรัพย์สินใหม่ที่เราเพิ่งนำมาลงในปี 2563 เขาจะขึ้นไม่แสดงไว้ ให้ท่านมาเปลี่ยน คลิกเป็นแสดงนะคะ ไม่งั้นยอดเงินทั้งหมดจะไม่ไหลไปรวมกันในงบทรัพย์สิน ส่วนสินทรัพย์หรือรายการที่ไม่ให้แสดงในงบทรัพย์สินจะเป็นพวกโครงสร้างพื้นฐานอื่น โครงสร้างพื้นฐานอื่นก็จะเป็นพวกถนน พวกรางระบายน้ำ พวกที่ทำเพื่อสาธารณะทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นให้ไปคลิกข้างหน้าไม่แสดง และไม่จำเป็นต้องใส่ยอดเงินในตัวของแหล่งที่มาของทรัพย์สินก็ได้นะคะ ถ้าทรัพย์สินตัวไหนที่เราคลิกไม่แสดงไว้นะคะ พอเราคลิกไม่แสดงเสร็จ ใส่ข้อมูลทุกอย่างเสร็จ ให้ท่านตรวจสอบสิ่งสำคัญนะคะ ตัวที่มีดาวแดงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น การคำนวณค่าเสื่อมรหัสทรัพย์สินนะคะ รหัสทรัพย์สินเก่าประเภททรัพย์สิน ชนิดทรัพย์สิน ชนิดย่อยทรัพย์สิน ชื่อที่ขาดไม่ได้ อายุการใช้งานนะคะ ไม่ว่าทรัพย์สินสินทรัพย์ตัวนั้น ท่านเคยนำมาลงแล้วบางรายการ ท่านอาจไม่ใส่อายุการใช้งานเนื่องจากทรัพย์สินของท่านไม่ได้คำนวณค่าเสื่อม ไม่เข้าเกณฑ์ในการคำนวณค่าเสื่อม ท่านไม่ได้ใส่อายุการใช้งานไว้ แต่พอท่านจะจัดทำงบทรัพย์สินในปี 2563 ถ้าท่านไม่ใส่อายุการใช้งาน ตัวนี้ระบบจะฟ้องขึ้นมา ยังไงท่านก็ต้องกลับมาใส่นะคะ เพราะว่ามันเป็นดาวแดง ถ้าไม่มีอายุการใช้งาน จะไม่สามารถจัดทำงบทรัพย์สินได้ ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างให้ท่านเซฟไฟล์ บันทึกไฟล์ที่ท่านดาวน์โหลดออกมา ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็กดบันทึก หลังจากนั้นท่านก็มาเลือก Browse Browse ไฟล์นะคะ Open แล้วก็นำเข้าข้อมูล ถ้าท่านจัดทำเสร็จนำเข้าข้อมูลระบบจะขึ้นบอกว่านำเข้าข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านไหนที่รายละเอียดไม่สมบูรณ์ ระบบก็จะฟ้องขึ้นมาว่าแถวนี้ไม่ถูกต้อง ค่าเสื่อมราคา บางท่านอาจจะเจอค่าเสื่อมราคาสะสมสูงกว่าราคาทุน ท่านก็ต้องกลับไปปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะ ไปปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสมที่ทะเบียนทรัพย์สิน กรณีที่ระบบฟ้องนะคะ ไปที่ทะเบียนทรัพย์สินแล้วก็ไปปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสมสินทรัพย์ แล้วก็ทำการเพิ่มรายการปรับปรุง ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ก็ว่าไปนะคะ ท่านก็ใส่ สมมติท่านคลิกเพิ่มรายการปรับปรุง ท่านก็จะเจอหน้าจอนี้ ใส่รหัสทรัพย์สินตัวที่เขาฟ้องว่าค่าเสื่อมราคาสะสมสูงกว่าราคาทุน ท่านก็ค้นหานะคะ ใส่รหัส รหัสครุภัณฑ์แล้วก็กดค้นหาแล้วก็มาปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสม การปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสมกรณีที่สูงกว่าราคาทุนนั่นหมายถึงว่า อายุการใช้งานของครุภัณฑ์ตัวนี้หรือที่ดินสิ่งก่อสร้างตัวนี้ หมดอายุการใช้งานแล้ว ให้ท่านปรับค่าเสื่อมราคาสะสมต่ำกว่าราคาทุนอยู่ 1 บาท สมมติว่าราคาทุน 10,000 ค่าเสื่อมราคาสะสมตัวนี้จะอยู่ที่ 9,999 บาท เสร็จเรียบร้อยบันทึกแล้วก็มาที่เดิมนะคะ มาที่ทะเบียนทรัพย์สิน แล้วก็มาตรงปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสม แล้วก็กดอนุมัติ แล้วก็กลับไปดาวน์โหลดไฟล์ Excel ตัวเมื่อกี้มาใหม่ แล้วก็เซฟไฟล์แล้วก็นำเข้าใหม่ พอนำเข้าเบ็ดเสร็จเรียบร้อยที่เดิม ให้ท่านมาที่หน้าจอระบบบัญชี แล้วก็จัดทำงบทรัพย์สิน หน้าจอใหม่ท่านจะเจอลักษณะนี้นะคะ คลิกแสดงข้อมูล รายการที่ท่านนำเข้าทั้งหมด ให้ท่านเช็คก่อนว่า ถูกต้องตรงกันกับที่ท่านลงไว้ไหม ตัวนี้ก็จะรวมทั้งทรัพย์สินเดิมในปี 62 แล้วก็มาบวกกับทรัพย์สินใหม่ปี 63 จะได้ยอดรวมทั้งหมด ยอดรวมตัวนี้จะนำไปโชว์อยู่ที่งบทรัพย์สิน ถ้าท่านมั่นใจตรงนี้แล้วนะคะ ให้ท่านเลื่อนลงมา แล้วก็คลิกจัดทำงบทรัพย์สิน พอคลิกจัดทำงบทรัพย์สินระบบก็จะบอกว่าท่านได้จัดทำงบทรัพย์สินเรียบร้อยแล้ว ท่านก็กดตกลงนะคะ เมื่อท่านไหนที่จัดทำเรียบร้อยแล้วจะมีรายการขึ้นมาตัวสีน้ำเงินตรงนี้บอกว่ามีการบันทึกการจัดทำงบทรัพย์สินสำหรับปี 2563 ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 22 อันนี้ทำเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะเป็นเมื่อวันที่ 22 ตุลา 2563 แล้วก็คลิกแสดงข้อมูล คลิกแสดงข้อมูลเสร็จ ท่านก็ไปเรียกรายงาน เรียกดูงบทรัพย์สินมาที่ระบบบัญชีมาที่รายงานการเงิน มาที่งบประจำปีแล้วก็มาที่งบแสดงฐานะการเงินและหมายเหตุประกอบงบ เลือกหมายเหตุประกอบงบ เลือกงบทรัพย์สิน กดค้นหา ท่านก็จะได้งบทรัพย์สินนะคะที่สมบูรณ์พร้อมรอให้สตง.ตรวจสอบนะคะ สำหรับการจัดทำงบทรัพย์สินก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ